จริงมันแก้ได้นะตัวใหม่อะ ผมสูตรนี้ไงเอาปลาไหลมาเก็บ stack จาก Goverra ดูแบบนี้ได้ปลาไหลเกิดปลาไหลแบกจบเลยแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เอา mage ไป off มา mage ไป off แล้วปลาไหลมากลาง Goverra ก็จะปล่อย creep ปลาไหลก็จะฟาร์ม stack นี่แบบนี้ปลาไหลคิดแบบนี้ผมรู้ mage ไป off mage ไป off นั่นแหละนั่นแหละแบบนี้เลยแบบนี้เลย โกเวล่าเหรอ ตัวปลาไหลแก้อะ เออ ไปอยู่นู่นนู่น ปล่อยไปฟาร์มไปฟาร์ม จะบนเหรอโอ้โหหลับเลย ใจเย็นใจเย็นหาเงินเราตัวเลทเพื่อนอย่าเพิ่งทายยังเยอะนะ มีเม็ดเอาเงินเม็ดเอาเงินสวยสวยไปไปไปรวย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 เฮ้ยอะไรอะไรอะไรใจเย็นใจเย็นคลิปกูอะไรอะไร แม่งเจ้าอย่างใหญ่เลย ไหลตามไปไหลตามไป จบบนนะจบบนนะเมดได้ยินปะระวังนะจบบนคนที่สอง จะหมดแล้ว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 สวยอ่ะเพื่อนเล่นดีว่ะ อารีนอารีนพาสซีหมดแล้ว อารีนพาสซีหมดแล้วช่วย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 เมดช่วยเมด โป้งเฮ้ยรีนตีรีนตีแบบนี้หลับนะ ไปไปฟาร์มต่อไป ผมมาช่วยแล้ว เหรอ
เราต้องไปเลนไหนต่อเนี่ย
เออ ถามอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยจะฆ่ากูเลนยังบุ ฟ้าฟ้าจะ
เฮ้ยเจ้าผม รู้ป่ะ ตายแล้ว เดี๋ยวเกมเรามาแล้วฟ้าผมไปไหนอะ
ไม่ถึงเลนอะ
มาใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วผมแบกผมลำเลยผม ฮันเลนทาชีเนี่ย อะไรฟินิก แปลกแล้วเอ้ยคอมโบเราไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว แปลกแล้วแปลกแล้ว ได้ไหลยังฟาร์มแตกไปดิ พอแล้วพอแล้วมึงตายแน่ หมดหมด เจ็บมากเจ็บมาก อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย เท่าไหร่กูไปไหนอะเท่าไหร่เคลียร์กลาง แค่รับหนึ่งรับหนึ่งเฮ้ยได้หมดได้หมดนะหมดนะแบบนี้ได้หมดนะปังอุ้ยจังนะจังหายอะไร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  อะไรโชว์อะไรโชว์ ไหลรอเลยไหลรอเลยหาเงินหาเงิน ปาบปาบนั่นแหละนั่นแหละ นะ ผมโดด รับหมดรับหมดหมดหมดวันนี้หมดหมดหมดจริง เอาผมติดกำแพงไม่ไง เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายเคลลี่เคลลี่เคลลี่จะตายแล้วเคลลี่มันกิ้งแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยในพุ่มในพุ่มนั่นแหละ เฮ้ยผมเอามังกรอยู่นะเพื่อน เฮ้ยที่มาแล้วที่มาแล้วทีมกูที่มาแล้วหนีเลยหนีเลยเพื่อน เฮ้ย stop ว้ากูหลับเลยอ่ะแม่ง เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนแล้วเราเปลี่ยนแผน แผนใหม่มีแผนใหม่มีแผนใหม่เราโฟกัส carry นะตอนนี้เราใส่สุด carry เชื่อผมเราเงินนำเลยตอนนี้เราเงินนำเดี๋ยวรอผมก่อนรอผมก่อน เช็คคลิปไปก่อนเช็คคลิป ไปไหลอะไรใจเย็นไอ้ไหลใจเย็นไอ้ไหลขึ้นอะไรสลิงสลิงเหรอ อย่าลืมเคียวนะปะไหล ไปเล่นเบิร์ดก็ได้นะตอนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลับเลย เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน อ่ะจริงแล้วผมเข้า จริงแล้วจริงแล้ว อุ้ยไม่ตาย อุ้ยผมพลาดเลยช็อตนี้พี่จะตายพี่จะตาย อุ้ยแม่นแม่นหน่อยแม่นแม่นหน่อยสุดยอดสุดยอดวางไฟแม่นแม่น ปั้งเข้าหน้า carry มันหลับนี่ช็อตนี้มีให้เห็นเขาบอกเลย รีก็ได้นะรีก็ได้นะ เฮ้ยเจล่างก่อนเจล่างก่อน ป้อมกูไปหมดแล้ว เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ ไหลไหลเร็วเอาคนก่อนเอาคนก่อนเอ้ยมันตายป้อมมันตายป้อม เกิดนะ อย่าตายนะเพื่อนอย่าตายนะอย่าตายตายนะผมไม่ไหวผมไม่ไหวจริงผมไม่ไหวจริง โป้งโป้งโป้งจะดาวจะดาวจะดาวตายตายสวย เบ้
เอ้ยตายแล้ว